สวัสดีครับผมนายหัว Channel นะครับผมวันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับ ทดลองแป้งสาลีนะครับ ยี่ห้อนี้มันมันถูกกว่านะครับ ที่ผมเคยใช้นะครับผม มาดูกันครับ วันนี้ผมจะลองใช้แป้งยี่ห้อนี้ดูนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ตรา หมึกดำนะครับ นี่ซื้อมาสองถุงนะครับ อันนี้ถุงละยี่สิบเจ็ดบาท โลหนึ่งนะครับ โลละยี่สิบเจ็ดบาท แต่ ที่ผมใช้น่ะคือใช้ตัวนี้นะครับ แป้งสาลีตัวนี้ แต่ดาวฟ้านี่นะครับ แต่วันนี้จะลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ ว่ามันจะกรอบนานไหม หรือมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เนื้อแป้งจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองดูครับ เผื่อมันจะลดต้นทุนได้อีกนะครับ มันต่างจาก แป้งที่ผมใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตาดาวฟ้านะครับ มันต่างจาก ราคามันต่างกันประมาณสี่บาทนะครับ อันนี้ โลหนึ่งยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ แต่แป้งดาวฟ้าน่ะสามสิบเอ็ดบาทนะครับ อันนี้คือราคาซื้อยกลังนะครับ นี่ ผมตัดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อแป้งนะครับเรามาจับดูความนิ่ม อันนี้ก็นิ่มถือว่าใช้ได้นะครับ อืม มันก็คล้ายๆกันนะครับ พอๆกันนะครับ ความนิ่มของแป้ง เดี๋ยวเราไปลองทอดดูดีกว่านะครับ ว่าไก่มันจะออกมายังไงนะครับ สองถุง ทอดไก่สักโลหนึ่งนะครับ ลองทอดดูนะครับ เดี๋ยวทอดสัก สักสามสิบชิ้นพอเนาะ ประมาณนี้แหละกะเอาเลย ลองทอดที่ไก่ไม่มีกระดูกดูนะครับ อันนี้เพิ่งลองครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆที่ตลาดแนะนำมานะครับ เขาใช้ทำเอ่อ พวกกะหรี่ปั๊บนะครับ เขาแนะนำมานะครับ ราคามันถูกนะครับ ก็เลยอยากลองดูนะครับ วันนี้ก็ลองมาทอดให้ดูให้เพื่อนๆดูได้เลย <coughs> ไม่ใช่สามสิบชิ้นแล้วนี่ เกือบสี่สิบชิ้นแล้วนี่ อืม ก็เกาะไก่ดีเหมือนกันนะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ใช้แป้งตานี้นะครับ ผมคิดว่ามันก็น่าจะเหมือนกันนั่นแหละนะครับ แต่มันต่างกันที่ราคามันถูกกว่านะครับ เราก็จะประหยัดต้นทุนได้อีกนะครับ อืมก็ออกมาเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมทอดแล้วเนี่ยผมจะทิ้งไว้สัก สักสองชั่วโมงนะครับ จะลองดูนะครับ ลองดูความกรอบของมันนะครับ เตานี้ผมจะทอดให้สุกเลยนะครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเตาก่อนร้อนนะ เตาร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาคลุก ลงเตาเลยนะครับ รู้สึกว่าแป้งมันจะน้อยไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ พยายามกวาดแป้งมาหาไก่ นี่ อืม เป็ดก็ใช้ได้นะครับ แต่ความกรอบจะนานไหม ต้องมาดูกันนะครับ พอได้เจ็ดนาทีแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาเอาไก่ขึ้นนะครับ ไก่สุกแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะกรอบไหม นี่ ใช้ได้อยู่นะครับ ก็น่าจะโอเคนะคาดว่านะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ มาดูความกรอบมันจะกรอบอยู่ได้ถึงกี่ชั่วโมง ผมจะเอาไว้อย่างนี้นะครับ ตอนนี้เวลาแปดโมงนะครับ ประมาณสักห้าโมงผมจะเอาของขึ้นรถนะครับ แล้วผมจะมาดูทีว่าแป้งมันจะกรอบไหมนะครับ โอเคครับ หลังจากผ่านไปสามชั่วโมงนะครับ ผมทอดตั้งแต่แปดโมงนะครับ ตอนนี้ห้าโมงเช้าแล้วนะครับ ผมจะเอาของขึ้นรถแล้วนะครับ ผมจะมาเก็บลงลังแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูความกรอบดูนะครับ ว่าแป้งยี่ห้อนี้มันจะกรอบ นานไหมนะครับ สรุปแล้วมันยังกรอบอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองกินดูก่อน อืม ยังกรอบอยู่นะครับผม ยังกรอบอยู่ แสดงว่าใช้ได้นะครับ สรุปแล้ว ผมต้องใช้แป้งยี่ห้อนี้แหละนะครับ เพราะว่ามันถูกกว่านะครับ มันใช้ได้เหมือนกันนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะใช้แป้งล็อตนี้ให้หมดนะครับ แป้งตาดาวฟ้าเนี่ยใช้ล็อตนี้หมดแล้วผมก็จะเปลี่ยนแป้งนะครับ เปลี่ยนแป้งใช้เป็นตาเนี่ย ตาปลาหมึก ดำนะครับ มันเพราะมันใช้ได้เหมือนกันนะครับ มันถูกกว่าด้วยนะครับผม อันเนี้ยแป้งดาวฟ้าเนี่ยลังหนึ่งเนี่ย ซื้อยกลังเนี่ยสามร้อยสิบบาทนะครับ ก็ตก ถุงหนึ่งห่อหนึ่งก็สามสิบเอ็ดบาทนะครับ แต่ถ้าเราซื้อปลีกนี่ก็สามสิบห้าบาทสามสิบหกบาทสามสิบเจ็ดบาทแล้วแต่ร้านนะครับผม ถ้าเราซื้อปลีกนะครับ ตัวเนี้ยผมซื้อปลีกมานะครับ ยี่สิบแปดบาทนะครับ ราคาลังก็น่าจะต่ำกว่านี้นะครับ มันก็จะประหยัดต้นทุน ลงมาอีกลังละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท นั่นก็หมายความว่าผมก็จะมีกำไรเพิ่มขึ้นอีกนะครับ โอเคครับ